สิ่งที่เราจะต้องวิเคราะห์ในตัวเองก็คือจุดเด่นของเราเราต้องรู้
ครับ
เพราะว่า
อืม
จุดเด่นนั่นแหละจะเป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ยปิดการขายอ่าได้ง่ายที่สุด
อ๋อ ครับ
อันที่สามของเราก็คือเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ตัวเอง เป้าหมายคืออะไร
อืม
เป้าหมายคือปลายทาง วิเคราะห์ตัวเองคืออะไร
อืม
ตึงต้นทาง
ต้นทาง
เวลาเราจะขับรถ
อือฮึ
อ่า เราตั้ง navigator ปลายทางใช่ไหมคะ navigator มันจะต้องรู้ว่าเราเนี่ยอยู่ตรงไหน
ครับ
อ่า ถูกไหม
อะฮะ อะฮะ
เนมันจะต้องรู้ว่าเราอยู่ตรงไหน มันถึงจะแบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปไหนมาไหน
อะฮะ
อ่ะ ถึงที่หมายได้ในระยะเวลาที่สั้นที่สุดเหมือนกันเลย
ครับ
เรารู้ปลายทางเราต้องรู้ต้นทางด้วยต้นทุนคุณมีอะไรบ้าง
อืม อืม
เข้าใจปะสิ่งที่เราจะต้องวิเคราะห์ในตัวเองก็คือจุดเด่นของเราเราต้องรู้ทำไมเราต้องรู้จุดเด่นของตัวเองรู้ปะเพราะว่า
ครับ อืม อืม อืม
จุดเด่นนั่นแหละจะเป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ยปิดการขายอ่าได้ง่ายที่สุด
อ๋อ ครับ
อ่าจุดเด่นนั่นแหละ
ครับ
จะเป็นตัวที่ที่สร้างสีสันให้เราเลยนะในการปิดการขายได้
อืม อืม
เราต้องรู้ว่าจุดเด่นของเราคืออะไรบ้าง ลองเอากระดาษมาแผ่นหนึ่งนะ list เลยอ่าจุดเด่นของเรามีอะไรบ้าง
อือฮึ
เราเป็นคนพูดเก่งอ่าเราเป็นคนที่สามารถเล่าเรื่องยากๆให้เป็นเรื่องง่ายๆได้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะเขียนไปเลย
อืม อือฮึ
เราเป็นคนที่บุคลิกภาพดีมากอะไรอย่างเงี้ย
ๆ
สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เป็นจุดเด่นเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้คุณเนี่ยปิดการขายได้จำไว้เลยนะคะ
อือฮึ อืม
แล้วก็ไอ้จุดเด่นตรงเนี้ยที่คุณคิดว่ามีนะ
ครับ
คุณจะต้องพัฒนาขึ้นไปให้มันมันจากคำว่าเด่นเนี่ยมันกลายเป็นคำว่าเป็นเลิศ
ครับ
เข้าใจคำว่าเป็นเลิศไหมอ่า
อ๋อ
ความ differentiate ความแตกต่างจากเซลล์ปกติทั่วไปอ่า
อา ครับ อืม
อ่าสมมติสมมติเป็นเซลล์เซลล์ขายเครื่องจักรอ่าสมมติเป็นเซลล์ขายเครื่องจักร ถ้าเกิดเป็นเรื่องเครื่องจักรชนิดนี้ต้องถามไอ้เซลล์คนนี้เลยอ่าอย่างเงี้ยแสดงว่าคุณเป็นเลิศนะเข้าใจป่ะแสดงว่าคุณเป็นเลิศใช่
อืม ยืน หนึ่งเลย อืม
แต่ถ้าเกิดแบบว่าอ๋อก็ไม่คือแค่รู้ๆอะไรเงี้ย
อืม
อันนี้มันไม่ได้มันไม่ได้แสดงออกถึงความเป็นเลิศไงอ่าใช่ไหมคะ
อาๆอาๆ ครับอืม
ทีนี้อีกอันหนึ่งที่คุณจะต้องมานั่งวิเคราะห์ตัวเองก็คือข้อจำกัดหรือแถวบ้านเรียกว่าข้อเสียนั่นเอง ถามว่าข้อจำกัดมันพัฒนาได้ไหมพัฒนาได้ไหมข้อจำกัด
ทำให้ดีขึ้นได้สิ ทำให้ดีขึ้นได้แก้ไขได้
อ่ะ มันทำให้ดีขึ้นได้ แต่ทำให้มันแบบดีเลิศเลยอ่ะยากนะ
ครับ
เหมือนเราไม่เก่ง
ได้และยากอานั้นยาก อาครับอืมๆ
เออเหมือนเราไม่เก่งเลขอ่ะก็ไม่เก่งเลขทำยังไงก็ไม่เก่งเลขก็ถามว่าจะกลายเป็นแบบว่า
ครับ อืม อืม
expert ทางด้านเลขเลยได้ไหมยากนะ
อืม
มันไม่ใช่พื้นฐานที่เรามีคือมันยากใช่ป่ะแต่ข้อจำกัดเนี่ยมันสามารถที่จะทำการบ้านได้
อืม
เข้าใจคำว่าทำการบ้านไหม
อืม
ถ้าเรารู้ว่าลูกค้าคนนี้เฮ้ยแบบละเอียดตัวพ่อตัวแม่มากๆอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบเจ๊คนนี้เป็นคนต่อรองราคาเก่งมากแล้วเราอ่ะเป็นคนที่แบบว่าคิดเลขไม่เร็วสมมติอ่ะเราเป็นคนคิดเลขไม่เร็วเฮ้ยถ้าเกิดฉันไปคิดเลขต่อหน้าเจ๊ฉันจะขาดทุนเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเราก็ต้องเหมือนทำการบ้านไป
ครับ อืม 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 อือ ๆ ๆ ๆ
scenario เราต้องทำไปก่อนเฮ้ยเอ้ยถ้าเกิดเขาต่อมาประมาณนี้เราให้ได้แค่ไหนถ้าเขาต่อมาประมาณนี้เราได้ให้ให้ได้แค่ไหนถ้าเราต่อมาแบบนี้เราให้ได้ไหมคือต้องทำการบ้านไปก่อนอ่าพอไปอยู่ในห้องเจรจาต่อรองปุ๊บเจอเขาแบบโอ้โหมาแล้วเนี่ยเห็นไหมบอกแล้วว่าเจ๊ต้องต่อรุนแรงเราก็จะได้มีข้อมูลอ่าเราจะได้ไม่เสียเปรียบเราจะได้แบบคุยกับเขาได้อันไหนได้อันไหนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือทำการบ้านไปก่อนล่วงหน้านั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องรู้คือข้อจำกัดใช่ป่ะ
ครับ อืม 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 อือฮึ ครับ อืมครับ
และอีกอันหนึ่งที่คุณจะต้องรู้ก็คือเส้นทางประเมินลูกค้าได้เป็นคนๆเลย
อื มอืม
นะคะทางอ่ะที่เราอ่ะจะไปเป็นเซลล์ที่ประสบความสำเร็จตามที่เราตั้งเป้าหมายไว้เนี่ยเรายังขาดอะไรตรงนั้นเนี่ยเราต้องเดี๋ยวต้องมาวางแผนพัฒนาตัวเองเพิ่มเติมด้วยนะคะก็คือวิเคราะห์ไปแล้วต้องมาวางแผนพัฒนาตัวเองเพิ่มเติมด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นข้อที่สามเนาะ
อืม ครับ อืม อืม ครับ